หลวงตาคะ และอย่างในกรณีที่จะเห็นภาพคนตายจะเจอจริงหรือว่าจะเจอผ่านอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ เขาถามว่ามันมีสองกรณีเวลาสัพเพไปบางเคสบางกรณีเนี่ยเกิดอาการขนลุกถูกต้องไหมคะหลวงตา แต่แต่บางกรณีก็ทำวิธีเดียวกันแต่ขนไม่ลุก
ใช่
ก็เลยอยากให้หลวงตาช่วยสรุปหน่อยว่าทำไมทำไมมันถึงไม่ขนลุกทุกครั้ง หรือทำไมถึงขนลุกบ้างถึงไม่ขนลุกบ้างเนี่ยค่ะ
กำลังที่เราสัพเพไปเท่ากัน แต่สิ่งที่รับ มีไม่มี เหมือนเราสัพเพให้วิญญาณแถวเนี้ย คนไม่ลุกคือมันไม่มี มันมีแต่เทวดา สัมภเวสีพวกเปรตเปิดอะไรไม่มี มันไม่มีแล้ว แล้วคนมันจะลุกได้ยังไงอ่ะ
อ๋อไม่มีการตอบกลับ
ใช่ มีแต่วิญญาณที่ละเอียด วิญญาณที่ละเอียดคือวิญญาณของ เทวดา วิญญาณที่หยาบคือพวกสัมภเวสีพวกเปรตอสุรกาย อยู่แถวๆนั้นนะ ซึ่งสามารถจะเห็นด้วยตา เห็นด้วยตานี่แหละ สามารถได้ยินเสียง แม่ชียังไม่เคยได้ยินเสียงเป็ดมันร้อง เสียงล้ำแหลมชี เสียงล้ำแหลม เหมือนเสียงงูจงอางนะแต่งูจงอางมันวังเวงกว่า มันเป็นคลื่นกว่า